โอ้หาเรื่องแล้วหนีบเลย
เจ็บ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังเอาเสียงอยู่หน้าบ้านปะโซไปดูกัน
เราต้องฟ้าร้องหรือยังไง
นี่ดิ ลองลองเอาไม้มาให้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 ลุงดิเอาไม้มา
อ่า
เอาไปตะเกียบก็ได้
ถ้าถ้ามันถ้า
มาเอามามาให้ลุงดิ
ปาปาปาตะเกียบเอาตะเกียบนู่นลูกเอา
มันถ้ากบมันจะไม่ปล่อยนะ
เหรอ
ตะเกียบเอาตะเกียบเอา
ไม่ปล่อย
เอาตะเกียบ
อ้าวแล้ว
ตะเกียบลูก
ตะเกียบดิ
ไม่ปล่อย
มันจะเด็ดกล้ามหนีเลย
มันจะกัดไม่ปล่อยเลยเหรอ
ถ้าถ้าเด็ดกล้ามมันก็กล้ามมันก็จะ
ฮะมาระวังมา
มาแล้วมาแล้ว
จะค้างไว้
เฮ้ยเฮ้ยกูกูจะเอาคลิปไหนดีวะสี่ครับเกิดอะไรครับ
มัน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 เป็นปูอะไรอันนี้นะมันไม่ใช่ปูนา
ไปไปไป ไปย่า กูจะเอาคลิปไหนก่อนวะ
เอาเอาคลิป
มันเป็นปูอะไร
ถ่ายถ่ายสองเครื่องก่อน
อะไรสองเครื่องเลย
มันเป็นปูแบบไม่ใช่ปูนาได้อันนี้นะ
อ้าวเครื่องนี้ไว้
หยิบเอ้ยอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
โอ้ยหาเรื่อง
อ่ะอย่าจับ
ลงดิ
แล้ว
จับจับแบบนี้นี่จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าจับ
เป็นไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ต้องให้จับเลย
อาการนะป้า
เออ
หนูจะเป็น
หวังอ่ะ
มัน
เออเนาะ
ไม่พอมันกัดมันไม่ปล่อยเลยนะ
อันนี้เราอันนี้อันนี้เราจะมาลองนะ
อย่าให้มันอือ
เออนั่นแหละพอมันหนีบมันไม่ปล่อยนะลูก
ครับนะอย่าไปดราม่ากันว่า
เหรอ
เขาบอกว่าปูนี้จะกัดไม่ปล่อย
กัดไม่ปล่อยค่ะปูนี้
กัดไม่ปล่อย
กัดไม่เออมันหนีบไม่
กัดไม่ปล่อย
ปูอะไรชื่อมัน
ปล่อย
ขนาด
น่ะย่า
ปู
เราเด็ด
ชิ
คายปู
เราเด็ด
เออ
คาย
ก้ามมันเรายังไม่ปล่อยเลยนะ
นั่นแหละปูปูภูเขา
อ๋อ
ปูภูเขา
เนาะนี่เออ
เขาบอกว่าต้องให้นิ่งๆต้องให้นิ่งอย่างนี้
มันจะประมาณนี้
อ๋อ เราต้อง
นี
นิ่
่
นิ่ง
งๆเลยไม่กระดุกกระดิกไม่งั้นมันหนีบ
โอ้ย
ๆโอ้มันหนีบ
ถ้ามันกัดแล้วมันจะไม่ปล่อย
ต้องจับแบบนี้จับปูน่ะจะเป็นเราลูกชาวนา
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมันจะไวมาก
เออ
ไวเนาะไวมาก
ไวมาก
เอ้ยไม่หวังวางมือ
เออโอ้ประวังระวังนะโอ้โหประวังได้เสี่ยงตายนะ
โอ้ยไม่กลัว เราเคยทำปูนาน่ะปูอะไร
เดี๋ยวสิเราจะมาลองระหว่างเอามาลองดิ เอามาลองครับ เอาเอาไหน
โอ้โห
มันไม่น่าจะจับมั้งไม้นะ
มันหนีบนะเออนะ
หรือมันจับอยู่บ่เสือส่วนมากถ้าปูนาไม่จับ
ถ้าถ้ามันแข็งนะมันจะไม่จับ ถ้ามันนิ่มมันจะจับนาน
เออ โอ้นิ่มมันจับนานเลยนะโอ้
อืม
โอ้
จับ
โห
กัดไม่ปล่อย
นาน
มันมันมันถึงขั้นเลือด
กัดไม่ปล่อย
กัดไม่ปล่อย
เลยไหม
กัดไม่ปล่อยนะอี
เลือดออก
เลือดออกเลยนะ
หมาดำ
โอ้ย
กัดไม่ปล่อย
เฮ้ยถูกไปด้วย
เราก็ไม่เคยเจอ
เอาเอาเอา
อ้าว เจ้าคุณจัดการ
อ่า
ระวังมันหนีบมือนะลูกนะ
โอ้โห เออระวังนะครับเนาะโอ้โห
ตั้งตั้ม โอ้ตั้งตั้มจะทำขนมเข้าไปบอก
อืมนี่
ถมไว้กันน้ำท่วม
นี่โอ้โหไอ้ยช่วงหน้านี้มันไม่ใช่หน้าฝนไม่ใช่เหรอ
ปูอันนี้มันปูภูเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าฝน
อ๋อ
มันก็อยู่ตามร่องหินตามอะไรอืม
เหรอ อ๋อร่องหินอ่า
ปูภูเขา ปูคายนะ
โอ้มันสะเทินน้ำสะเทินบก
ใช่
อืม
พอแล้วพูพอแล้ว
ถ้าปูนามันถึงจะหน้าฝน
อ๋อใช่ โอ้โห ระวังนะนะโอ้โห
อยา
หาเรื่องนะนะ
อือ
มี
จับเป็นไหมถ้าจับไม่เป็นน่ะ
มีเลือดนะ เออ
แย่ลงไปแล้ว
ไม่ถึงขั้นเลือดเลยไหม
ไม่บอกไม่ฟังนะนี่โดนหนีบมานี่
มันก็เลือดแหละเพราะว่ามันกดเข้าไปในเนื้อ
โอ้กดเข้าไปอ๋อเลือดเลย
ใช่มันแข็ง
ไอ้นั่นมัน
กล้ามมันแข็ง
ตัวเล็กอันนี้มันปูใหญ่ต้องให้อยู่นิ่งๆยิ่งกระดุกกระดิกก็ยิ่งหนีบ
ฮะ โอ้ยิ่งหนีบเอ้าเราก็ยิ่งเจ็บสิ
เจ็บสิ
เออ
อืม
โอ้โห
โอ้ย เราก็มันหนีบเราก็หักกล้ามมันเลยจบ เอออย่าไปให้มันหนีบนาน
เอ้ากล้ามกล้ามมันก็ยังหนีบอยู่นะ
ก็สั่งเนาะพี่น้องเนาะพี่นาทีสั่ง
หนีบก็ช่างมันมันก็คลายออกดีกว่าจะให้มันเยอะเป็นหลายนาทีเนาะเรารู้แล้วมัน
เหรอ อ๋อนี่เหรอ
พี่พี่นาทีสั่งอ่าอ่า ตีโมโหนะหา ในชุมชนนะคะ อันนี้ก็คืออ่าเพิ่มรายได้ให้กับอ่าคนคนในชุมชนเนาะสนับสนุนป้าแยงนะคะอันนี้
โอ้โห
จ้าประมาณนี้